สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ วันสงกรานต์นะคะ วันปีใหม่ไทยค่ะ ก็ขอให้ งวด วันที่ 16 เมษายนนะคะ เป็นงวดที่ท่านผู้ชมได้รับแต่สิ่งดีๆ และสิ่งที่เป็นมงคลและเริ่มต้นกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ วันนี้นะคะเราจะนำท่านผู้ชมมาดูสูตรดับบนมหาเฮงที่แอดเคยการันตีไปให้ทุกๆครั้งเลยนะคะ ว่าสูตรนี้นะคะ มักจะดับแม่นทีเดียวค่ะ ก็ตามปกติเลยค่ะ แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังนะคะว่าสูตรนี้ งวดที่แล้วให้ดับ จริงหรือไม่แม่นหรือไม่นะคะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านค่ะ ย้อนกลับไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เลยนะคะ เป็นของงวดที่ผ่านมาค่ะ ของงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 นะคะ ที่เพิ่งออกไปนะคะ เลขที่ออก 3 ตัวนะคะ รางวัลที่ 1 นะคะ ก็คือ873 นะคะ ซึ่งเราสูตรเราทำได้ดับที่เลข 5 นะคะ ดับที่เลข 5 นะคะ ก็ดับอยู่ค่ะ ตัวนี้ โอเค แล้วก็ผ่านเลยนะคะ เราจะตามกันต่อกับสูตรนี้เลยค่ะ ดับบนมหาเฮงค่ะ คือแอดจะเริ่มจากการนำเอาเลขนะคะ ที่ออกไปรางวัลที่ 1 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เอามาเขียนตั้งไว้นะคะ ก็คือ0 8 7 9 0 7 ของงวดที่ผ่านมานะคะ กับเลข รางวัล3ตัวรางวัล3ตัวหน้านะคะ ครั้งที่1นะคะ มาเขียนไว้ ซึ่งก็คือเลข1 1 1ตอง1นะคะ นี้เลยค่ะ หลังจากนั้น สูตรของเราเราจะใช้ตัวหลักร้อยค่ะ กับหลักสิบ นะคะ ของ3ตัวรางวัลที่1กับหลักหน่วยนะคะ3ตัวหน้าครั้งที่1ทั้งหมดเอามาบวกกันเลยค่ะ ดังนั้นเลขที่จะต้องนำมาบวกก็คือเลข9เลข0เลข1บวกกันได้ที่10ก็คือใช้เลข0เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเลขดับในงวดต่อไปนะคะ ของงวดวันที่16ในสูตรดับบนมหาเฮงนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่แม่นนะคะ ดับที่เลข0นะคะ ในงวดหน้านะคะ ก็แล้วแต่ทุกท่านพิจารณาค่ะ แล้วว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ จะตามหรือไม่ตามนะคะ ก็ขอให้ดูหลายๆสูตร แล้วก็ ถ้าท่านใดยังไม่แน่ใจก็ดูอีก3สูตรที่เราจะนำมาให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นสูตรดับด้วยค่ะ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีค่ะ